น่ากินมาก เฮ้ยน่าจะเอากล้องมา
พรุ่งนี้เก็บเก็บอีก
เนี่ยเออชัดพรุ่งนี้ได้เก็บอีกแล้ว
เก็บพรุ่งนี้ โตไว้ วันนี้เอาไว้นานเดี๋ยวมันก็เก
พี่นี่นี่ข้างบนหัวเธอ
อ้าว มันดึงสาย
พี่ของกันสองอันเลย
ไม่ได้แล้วไปลูกเต้ากูมากินพอแล้ว ก็ช่วยเนี่ย ก็ช่วยให้แล้วไปเก็บเด้อ ตรง
ขโมยลุงน้อยพ่อก่อน
ต้องชิมพริกพริกปลาทูนะพริกปลาทูอร่อย
เด็ดเลย
ปลาทูมี
เป็ดปลาไม่ปลาทูต้องสามสี่
ต้องมาอยู่
มาวันถ้าเราขายนี่ต้องไว้วันสองวันให้มันใหญ่มันเยอะไง ของที่คนติดต่อ
มันไอ้นี่แล้วนะเนี่ยอันนี้มันคือแบบมันมันมันเก็บหลายรอบแล้วเนี่ย
เก็บเมื่อวาน
ถ้าไม่ใหม่อ่ะฮะ
เก็บเมื่อวานส่งไปสี่ร้อยไง
ไม่ต้นอ่ะไอ้มันเก็บหลายครั้งแล้ว
เขา ทำบุญ บุญบุญบุญลูกเขาบวชลูก เก็บไก่ที่ต้นเมื่อวานเนี่ย จะเอาตังมาให้มันไว้ตรงไหนไม่รู้เอาเหล้าด้วย
โอ้ยนี่สวยมากเลย ตรงนี้สวยมากเลยว่า
ไปดู ที่ต้นเขาเลี้ยงไก่ไข่อ่ะดู
วันนี้เหี่ยวไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเอามาอีก
เล็กๆแล้วเอาแต่บวบบวบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเก็บอีก
อืม
กินอีกเออพอใส่แต่ปุ๋ยขี้ควายหน่อยหนึ่งแล้วก็เขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะใส่เมื่อวาน เริ่มใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเนี่ยงามดูไปแล้วก็เออใบงามขึ้น พออีกสามสี่วันแล้วนี่ครับดอกเต็มไปหมด เนี่ยเขาป่วยตัวตุ๊ดแดง
ไม่ว่าไก่บ้านเรา
ขนาดคิดขนาดนี้ยังวัวมาพอทางนู้นดีกว่าง่ายมามา เออ
ปลานี่ใส่